Are you ready?
Welcome everyone to OPERACLUB EPT channel by DJ Gaming Harry Hui. Today we will open this one guy. Zen Jujutsu Kaisen มหาเวทผนึกมารกล่องพิเศษ รับปีใหม่เพิ่งออกเลยครับตัวนี้สดๆร้อนๆเราได้สั่งจากญี่ปุ่นแล้วนำมาเปิดให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก่อนใครเพื่อนเลยนะคิดว่าไม่มีช่องไหน ในไทยที่ทำนะครับ
Let's go! Let's go!
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปกันเลยครับดูข้างใน การ์ดเนี้ย มีแฟนหลายคนของมหาเวทผนึกมารตั้งตารอคอยอยู่ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ งานบันไดนะ Make in Japan 2021 ตามหา Ultra Rare Super Rare Triple Rare เราไปดูข้างในกันครับ เนื่องจากมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเราก็บอกไม่ได้ว่ามันมีทั้งหมด กี่กล่องนะโอ้โห ดูดิครับเพื่อนๆมันคือที่สุดแล้ว มหาเวทผนึกมารกล่องนี้ที่ผมตั้งตารอนะครับ เพื่อนๆได้เห็นก่อนใคร ผมเชื่ออย่างนั้นนะทั้งหมดมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20ห่อครับ แล้วก็จะมี จากที่ผมเห็นแวบๆนะ เหมือนมันจะมีบอกรายละเอียดด้วยนะครับ ว่า ข้างในเนี่ยจะมี rare อยู่กี่ใบ super rare อยู่กี่ใบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลย อันนี้เปิดครั้งแรกนะขอบอกว่ายังไม่ชินเท่าไหร่นะครับกับการเปิด ต้องดูกัน1ซองมีกี่ใบอู้ เปิดขึ้นมาก็เจอของดีเลย ผมเห็นว่าป๊อปแบมแบมมาแล้วครับ โอ้ดูตัวการ์ดเพื่อนๆมันคืออะไรที่สุดยอดมากเลย มากิ เซนิน เป็น holo นะครับ โอ้ holo เกือบทั้งหมดเลย ไม่น่าเชื่อ โนริโทชิ คาโม คนนี้ตาบอดแต่ยิงธนูแม่น นี่ไง ที่บอกรายละเอียดว่า อันไหน rare ทั้งหมดมี 30 แบบนะครับ แต่ตัวไหน rare ไม่ rare เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกที 2 ใบเองห่อหนึ่งมี 2 ใบครับ แล้วเป็นแทบจะเป็น ดูดิ ดูความสวยงาม ขอบอกคือมัน พิเศษอะ ชอบ เรามาดูว่าเราจะได้พระเอกไหมนะ แต่ตัวละครทุกตัวนี่คือ มีความสามารถแตกต่างกัน แล้วก็เป็นตัวเด่นทุกตัวนะครับ สวยปะล่ะ ซองต่อไปครับ ซองที่2โอ้โห ตัวชอบเลยครับ ตัวนี้คือตัวโปรดเลยอ่ะ ความสามารถพิเศษคือเวลาพูดอะไรออกไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โทจิ อินยูมากิ jujutsu Kaisen การ์ดโคตรสวย ซูกุรุ จีโต อันนี้น่าจะเป็นตัวร้ายนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนแลไม่แล แต่การ์ดมันสวยอะขอบอกคือสวยทุกใบ ทั้งที่เป็นใบธรรมดาก็เป็น holo นะ พระเอกของผมเนี่ย ตัวเนี้ย กด ไลค์ให้เลย โดนครับโดน การ์ดเป็นแนวนอนหมดเลยเว้ย ไม่มีแนวตั้งนะ ไปแล้ว2ห่อครับ แบบเร็วๆนะ เพราะว่าการ์ดมัน มีแค่2ใบเอง เฮ้ย น่ารัก so cute โมโม อิชิมิยะ นี่พระเอกเรามาแล้ว แล้วการ์ดนี้รู้สึกจะเป็น การ์ดที่ เรียกได้ว่าแหล่นะตัวเนี้ย ยูจิ อิชาโดริ พระเอก เบอร์1เลยอ่ะ เป็นการ์ดใบที่1เลยอ่ะ ต้องใส่ sleeve ทุกอันนะ เพราะแม่งสวยจัด เพื่อนๆ คือมันเป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกเพื่อนๆ แล้วมันสวยมากอะ ถ้าใครยังไม่ทันได้ เปิดแล้วคิดจะเปิดนะรีบสั่งเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะหมด อย่างเร็วอะ น่าสะสมมาก โอ้โหแพนด้า พี่แพนด้าเรามาแล้ว ศิษย์พี่ คาซึมิ มิวะ <laughs> ไอเนี่ยมันชอบอาจารย์ของพระเอกนะ ข้างใคร กับอีกตัวที่ผมอยากได้ก็อาจารย์ของพระเอกนี่แหละ รุ่นพี่แพนด้า น่ารักสัตว์ อะไรวะ เลยไม่รู้ว่าตัวไหนแลไม่แลเลย เพราะว่า คือมันเป็นแบบฮอลโลหมดทุกอันเลยอะ และเป็นพลาสติกหมดเลยอะ ชอบ โอ้โห ไอ้บ้าพลัง IOE เหรอ โทโด ไม่รู้ เม เซน ทำไมเรา ออกมาแต่ตัวร้าย อันนี้เป็นอีกโรงเรียนหนึ่ง อยู่คนละโรงเรียนคู่แข่งกับพระเอก อันนี้เป็นรุ่นพี่บ้าพลัง จับมือเป็นพี่น้องกับพระเอก ชอบถอดเสื้อโชว์กล้าม จำได้เขาบอก โอ้ซ้ำ โคตรเซ็งโมโม เฮ้ย เนี่ย โรคจิตของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พลังเวทเขาก็คือสร้าง เปลี่ยนคนให้เป็นปีศาจ มาฮิโตะ มีปมด้อยอยู่นะ เด็กมีปม ตื่นเต้นอะ คือครั้งแรกที่เปิดเลยอะ แล้วก็ อยากได้อาจารย์ของพระเอกมากๆ อุ๊ย ได้พระเอกซ้ำ อันนี้ซ้ำได้ไม่เป็นไรชอบ นี่มาแล้ว ซาโตรุโกโจ คือมันต้องมีอ่ะใบเนี้ยขอบอก ชอบ ถ้าใครดูก็คงรู้ เก่งมากๆอาจารย์ของพระเอกเลยไอเนี่ย เรายังต้องหาเพื่อนเขาอยู่ เฮ้ยได้ด้วยครับ คู่หูพระเอก เมกุมิ วูชิกุรุ สวยได้ตัวร้ายมาอีกตัวครับ ซูกุรุ เกนโตะ แล้วไหนอ่ะเราจะรู้ได้ไงตัวไหนแลไม่แล ธรรมดา ทำไมไม่มีบอก R double R triple R คือมันก็พิเศษหมดนี้อ่ะ ตัวหน้ากล่องก็เป็นการ์ดรูปพระเอก เฮ้ยได้อีกแล้ว ตัวโปรด เฮ้ยนี่ก็ซ้ำ โมริโทชิ คาโม ตาบอดยิงธนู แต่แม่งโคตรเก่งนะเขาบอก ระดับตำนาน เราได้อาจารย์พระเอกมาแล้วแค่นี้ก็โอ้พี่แพนด้า โอ้โหซ้ำ แม่ นี่เริ่มซ้ำละ อย่าซ้ำดี นี่กาจะสั่ง ซองเดียวแบบได้ครบเลยนะเนี่ย เนี่ยซ้ำอีกแล้ว ปรากฏว่าเดี๋ยวคงต้องสั่งอีกห่อ อีกหนึ่งแพ็ค สังเวยความอยาก คาซุมิ มิวะ น่ารัก คือผมได้อะไรพิเศษหรือยังครับเพื่อนๆนี่พระเอกมาซ้ำแล้วเนี่ยโอ้ได้การ์ดใหม่ครับ โนบาระ กูจิซากิ เท่จัง อ๋อนี่นางเอก เฮ้ยได้พระเอกตอนแปลงร่างด้วย อายุมิน ซูกุนะ พระเอกร่างแปลงนะนี่ เก่งเทพๆถ้ากินนิ้วครบนี่เป็นเทพไปเลยอะ ต้องหาคนออกเอาพี่แพนด้าออกดีกว่า ใบนี้มึงต้อง super rare แล้วใบเนี้ย บอกเลย มันมีอะไรพิเศษเหรอ เฮ้ย ไม่ซ้ำว่ะ มาคิ เซน อิน เฮ้ย ตัวร้ายเริ่มมา อัลติเมท เมชามารุ จะหมดแล้วเพื่อนๆ ขนาดแกะจะหมดแล้วยังตื่นเต้นอยู่เลย โอ้โห ชอบอ่ะ มาอีกหนึ่งครับ โดจิ อินซุมากิ โนริโทชิ กาโม ชื่อซ้ำนะ แต่ว่าแบบไม่ซ้ำ เพียง โอ้โห พี่แพนด้าของเรา มาเป็นทีมเลยรุ่นพี่ปี2เมซิน ซ้ำ3ใบแล้ว เมเนี่ย ซินอินคือนามสกุลหรือ เฮ้อมาแล้ว โทโด พี่โทโด บากามของเรา กาซุมิ มิว่า น่ารัก โซคิว แฟนๆอนิเมะที่ชอบเรื่องนี้นะ มหาเวทผนึกมาร โอ้โห นี่เอาตะแหลมันเนี่ย ยูจิ ทราโด ไอทาโด ริ เฮ้ย ซาโตรุ โกโจ นี่อาจารย์พระเอกตอนถอดหน้ากาก ถอดผ้าปิดตา การ์ดแม่งโคตรสวยอะ บอกเลยอะ ชอบมาก ตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยโดนใจตัวไหนเท่าตัวนี้เลย ถ้าได้ไม่ครบจะสั่งอีกนะเนี่ย เมกุมิ คือมันเลยไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นการ์ดพิเศษนะ เพราะว่ามัน เป็นการ์ดวัตถุดิบคือพลาสติกนะ แล้วก็ มาฮิโตะ ตัวร้าย แล้วก็เป็น holo หมดนะ เรื่องของเรื่อง ยังไง ยังไง ยังไงสิ โนบาระ กูจิซากิ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นพี่นะ เฮ้ย ไม่ซ้ำนะ เป็นแบบอื่น ซูซุนะ อายุมินซูซุนะ แต่สิ่งที่อยากรู้คืออันไหนนะที่เป็นแร คือไม่รู้เลยอ่ะ ไม่มีสัญลักษณ์อะไรบอกเลยอ่ะ บ้าบอ รออะไร ซองสุดท้ายครับ ได้รุ่นพี่ มากิ เก่งหอก แล้วก็ตัวร้าย ซูกุโระ เกนโด ด้านหลังก็สวย หน้าก็สวย ขายได้ทุกใบบอกเลย ไหนมา recap หน่อยสิ เด็ดเด็ด ที่ว่าเด็ด ชอบอะ ชอบ คู่หูพระเอก ตัวรอง อาจารย์ที่ชอบจัด ซาโดรุโกโจ ใบนี้ต้องมี พอๆกับอาจารย์ของนารูโตะเลย เก่งพอกัน โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ เดี๋ยวเรามีมาให้ชมอีกแน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็น การ์ดของ มหาเวทผนึกมารนะ jujutsu Kaisen วันนี้ได้เห็น เต็มตา และผมเชื่อว่าทุกคนก็กำลังจะหาวิธีเป็นเจ้าของอยู่นะครับ คืนนี้รับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณที่รับชมรับฟังจ้า ลาก่อนนะ